นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอิติสุกโตยุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพมามะอาอุ เอหิตาตะปิยปุตตปุเลธรรมมะปะละมิงหัตยังเมปิสินเจตะกโลตะเอหิกุมาลามะมะนะมะปะทะ วิธีบูชาอัญเชิญกุมารทองหลวงพ่อกวย อันดับแรกนะครับ จุดธูปสิบหกดอกปักกลางแจ้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เพื่อขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาบ้านของเราเพื่อเปิดทาง ขออนุญาตนำน้องกุมารทองเข้ามา เพื่อที่จะ ช่วยมาช่วยค้าช่วยขาย ปกปักรักษา หาเงินหาทองหาหาโชคหาลาภมาให้ เพื่อสร้างสมบารมีบุญด้วยกัน โดยวิธีในการจุดธูปสิบหกดอกนั้นไม่จำเป็นต้องต้องจุดเวลากลางคืนครับ เวลาไหนก็ได้ขอให้อยู่ในบริเวณของบ้านของเรา เสร็จแล้วให้เรามาจุดธูปอีกห้าดอก ในชายคาบ้านของเรา หรือว่าภายในอาคาร บ้านเรือนหอพักของเรา จุดประสงค์ในการจุดธูปห้าดอกนั้นก็คือเรียกน้องกุมารทองที่เราจะนำมาเลี้ยงและบูชานั้นเข้ามาอยู่ในบ้านของเราครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับในการอัญเชิญและขออนุญาตนำน้องกุมารทองเข้ามาเลี้ยงภายในบ้าน ส่วนการจะจุดธูปบูชาหรือว่าถวายของนั้นให้แล้วแต่เราตกลงกันนะครับกับน้องกุมารว่าจะให้เป็นทุกวันพระ หรือว่าจะให้อาทิตย์ละครั้ง แล้วแต่เราจะตกลงกับน้องนะครับ ส่วนการจะแก้บนหรือว่าถวายของเล่นนะครับให้สมมติว่าถ้าเราบนบานขอให้พรุ่งนี้ได้มีงานหรือว่าให้ได้ยอดการขายของ เท่านั้นเท่านี้ถ้าสำเร็จพ่อหรือแม่จะ ซื้อขนมของเล่น อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะบนบานและตกลงกันกับกุมารทองของเรา ซึ่งในการแก้บนนั้น ในการถวายของแก้บนนั้นเราก็จุดธูปห้าดอกเหมือนกันครับแล้วก็สวดคาถาเอหิตาตะ แล้วก็กล่าวให้น้อง มารับของถวาย ที่เรานำมาแก้บนให้ครับเป็นอันเสร็จพิธี ส่วนของถวายนั้นถ้าเราจะถวายตอนเช้าตอนเย็นเราก็ลา ได้นะครับสามารถนำมา กินหรือว่าเอาไป บริจาคต่อก็ได้ของที่เรานำมาบูชาและก็มาแก้บนกับน้องกุมารทองของเรา สุดท้ายนี้ ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อกวยและบารมีกุมารทองเทพวัดบ้านแค จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง ทุกท่านนะครับ ร่ำร่ำรวยรวยแข็งแรงเฮงเฮงปังปังครับสาธุสาธุ